กราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Iron Harvest นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ เปิดให้ทดลองเล่นกันนะครับ ก่อนที่จะเข้ากันในวันที่ 1 กันยายนนี้ที่จะถึงแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเนาะ ก็ผมไปลองเล่นมาละประมาณ2เกมเนาะ แต่ว่ามันคือในส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเกมนี้มากกันฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเกมมันเป็นยังไง ก็อันดับแรกเราขอตั้งอันนี้เป็น very high แล้วก็อันนี้เป็น high นะครับ อันนี้คือขนาดของ ทหารนะครับ มันจะมี unit ก็คือถ้าเราปรับสูงสุดก็คือเราก็จะสามารถ สร้าง unit ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ทรัพยากรเริ่มต้นนะครับ อันนี้ very high ก็คือจะได้มากนะครับ Victory Point จริงๆ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราเปิดตั้งเป็นแบบว่าถ้าเราสามารถทำลายฐานของเขาได้ก่อน เราก็จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะนะครับ ผมขอตั้งไว้ที่ประมาณ 700 ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะจบเร็วนะครับ ถ้าเราเล่นกับบอทมีเดียมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็โดยประมาณก็จะประมาณนี้ ไปกันเลยดีกว่าครับ เลือกเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเลือก faction นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 faction ดังนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในของ faction นั้นๆ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ก็จะมี ประมาณนี้ คือ คุณเห็นสี ไอโกนี้ไหม 2 ดวงกับ 1 ดวงเนี่ย มันมีผลต่อการที่แบบว่า มันจะมีฐานใหญ่ฐานหนึ่งอ่ะ พอเรากดที่จะสร้างมันจะสร้างให้ทีเดียว2-3 อันนะมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ผมขอเล่นเป็น ประเทศนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบว่า คล้ายๆกับว่าถ้าเรากด ที่จะ สร้าง อันที่ 1 กับอันที่ 2 เนาะ มันก็จะมี up level เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ อันดับแรกขอเลือก คร่าวๆนะครับ คือตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลในเรื่องของการสร้าง unit ออกมานะครับ อันนี้คือเป็นตัวของตัวเฉพาะเนาะ ก็ เป็น อันนี้ แล้วก็อันนี้ รักกันนะครับ คือ ในช่วงแรกอาจจะไม่ต้องให้ความสำคัญกับอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ เราไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง คือในส่วนตัวผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะ แต่ว่าค่อนข้างที่ชอบในการเล่นเกมอะเนาะ เราก็เลยทำออกมาให้ทุกคนได้ดู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ รอสักครู่นะครับผม คุณเห็นพวกแบบว่าจุดอะไรพวกนี้ไหมครับ อันนี้คือจุดยึดธงนะครับ ที่จะนับเป็นแต้มนะ อันนี้คือธง 3 จุด 1 2 3 อันนี้คือน้ำมัน แล้วก็อันนี้คือไอรอน เราจะต้องยึดจุดพวกนี้ให้ได้นะครับ อันนี้คือจุดนับแต้ม อันนี้คือทรัพยากรที่เราจะไปยึด เราก็จะได้ ทรัพยากรที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และใช้ในการสร้างพวก unit ออกมานะครับ มาเริ่มกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ในส่วนของ Engineer นะ Engineer กดตัวนี้แล้วเราก็จะต้องสร้าง บาแลกก่อนนะครับ หรือว่าสร้าง unit ทหารราบมัก เรียกเป็นอย่างนี้แล้วกัน ไอ้พวกนี้ก็เอาไปยึดไอ้พวกเหมืองก่อนเลยนะครับ พวกเหมืองเหล็ก เหมืองอะไรพวกนี้ เหมืองเหล็ก แล้วก็น้ำมันอะไรพวกนี้ ในฐานนี้เราสามารถสร้างอันนี้ได้ อันนี้คือ ที่เราเลือกมานะครับ ว่าเราจะเอาอะไรบ้างใน 6 ดาวนั้น ก็คือ อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะสร้างไอ้พวกนี้ได้อย่างไร ก็ติดตามชมกันนะครับ ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งเนาะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้ยึดได้แล้วครับ มันก็จะมี อะไรบวกขึ้นมานิดหน่อยเนาะ เราก็จะยึดในส่วนของต่อไปนะครับ อันนี้มันจะมีให้อัปเกรดได้นะครับ กลายเป็นแบบว่า ทรัพยากรที่ใหญ่มากขึ้นเนาะ ที่เขาจะผลิตแล้วส่งมาให้เรา Engineer นะ ผมจะผลิตอีกอันหนึ่งนะครับ โดยส่วนมากก็คือ ผลิตแค่2อันนี้เป็นพื้นฐานเนาะ แล้วก็เน้นที่จะไปยึดทรัพยากรต่างๆ อันนี้เขามาเก็บทรัพยากรละ อันนี้คือเราเล่น 1-1 กันนะครับ แต่เป็นในโหมดของบอทแบบ มีเดียมนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ สร้างออกไปนะครับ สร้าง unit ที่เราต้องการ อันนี้พวกปาระเบิด อันนี้ก็พวกพลไฟมั้งครับ อันนี้ไฟ อันนี้ไฟ อันนี้ก็พวก พลปืนกลหนัก โดยรวมเกมนี้ถือว่าเล่นสนุกนะครับ อันนี้คือจุดยึดธงที่ผมบอกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นพวกแพ็คทรัพยากรเนาะ เก็บปุ๊บเราก็จะได้แล้วมันก็จะหายไปเลยเนาะ อันนี้เขามาเก็บละ อันนี้คือ Engineer ใช่ไหม แล้วก็ จัดการเลย โอ้ย นี่ครับ เรามาดูระบบ gameplay กันเนาะ ว่าเขาจะเล่นยังไง มาแล้วครับ นี่ครับ รูปแบบของตัวเกมเวลาปะทะกันนะครับ มันจะมีสิ่งที่โกงยิ่งกว่านะฮะ เดี๋ยวเราไปยึดทรัพยากรที่เดี๋ยว นี่ อันนี้เราสามารถที่จะเอา Engineer เข้ามา ยึดได้ แล้ว เดี๋ยวผมอัปเกรดก่อน อัพตรงไหนได้ก็เร่งอัพเลยแล้วกันนะครับ พยายามกระจายกำลังทหารเนาะ สักประมาณตรงนี้ อันนี้ก็มายึดได้เลย เก็บทรัพยากรให้ทุกคนดูกันนะ ว่ามันเป็นยังไง คือแบบว่าผมค่อนข้างชอบเกมแนวนี้มากเลยนะครับ เหมือนแบบว่าดูเขาปะทะกันเนาะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าไอ้ที่ผลิตเรามามันเป็น พวกยิงปืนกลหนัก ยิงปืนไฟหรือว่ายิงพวกหุ่นยนต์ อันนี้คือในส่วนของหุ่นยนต์เลยนะ ผมชอบตัวนี้ Engineer ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันสามารถซ่อมหุ่นยนต์ได้นะครับ ส่วนพวกหมอก็สามารถแบบว่าฮิวเพื่อน ฮิวพวก คนที่ได้รับบาดเจ็บได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่เน้นสร้างนะครับ ผมจะเน้นสร้างหุ่นยนต์ออกมา แล้วก็ให้ Engineer เป็นคนคอยซ่อม จุดปะทะของเราก็คือตรงกลาง ดังนั้นเราก็จะเอาเขาไปตรงกลางนะครับ แล้วตรงนี้ อันนี้คือพลปืนใหญ่เนาะ เราจะเอามาตั้งไว้มันระยะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ ระยะมันก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ไป
We better get our asses in gear before it's too late.
Engineer ครับ
Wherever we...
เขาสร้างหุ่นยนต์มาบ้างแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะปะทะกันยังไง ถอยกลับมา ค่อนข้างที่จะเป็น ปืนไฟ นี่ครับ โอเค หุ่นยนต์เขาพังแล้วครับ แต่ว่าหุ่นยนต์เราไม่ได้รับความเสียหายนะ เราก็ยังไม่หิว ยึดธงนะครับ ไป ตรงไหนยังไม่อัพนะ ตรงนี้ยังไม่อัพ ใช้นิดนึง ไม่เป็นไรครับ อัพไปเรื่อยๆเลยครับ เพื่อทรัพยากรที่ดีขึ้นของเรานะครับ เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะให้สามารถผลิตพวกนี้ยังไง อัพไปแหละครับ ทีนี้เราก็จะสามารถผลิต ในส่วนของอันนี้ได้ครับ คือจะอัพไปแหลกหรือว่าเวิร์กช็อปก็ได้นะครับ ได้ทั้งสอง โอ้น้ำมันเราโดน ไม่เป็นไรครับ เรายึดจุด อันนี้เป็นยุทธศาสตร์แล้วกันนะ
Engineers here. We see the spot.
เขามาแล้วฮะทุกคน ไปได้เวลา
Might as well be throwing tools at them.
Engineer ถอยกลับมานี่ คอยซ่อมไว้ นี่ครับ มันก็จะซ่อมเหมือนคล้ายๆฮิวอะนะฮะ ต้องเรียกว่าฮิวหุ่นยนต์ โอ้โห โดนเข้าไปก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ อย่าละ เขายึดน้ำมันใหญ่เราไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะผลิตให้ดูนะครับว่ามันผลิตออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงในส่วนของอันนี้นะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ Engineer ค่อนข้างจำเป็นในการที่จะเอามาคอยซ่อมหุ่นยนต์นะครับ บางอันผมก็ยังไม่เคยผลิตเนาะ เดี๋ยวเราผลิต Engineer ไปสู้กับพวกเขาก่อน ไปยึด oil คืนมา แย่แล้วครับ
Let's finish them! Make it count!
เราต้องหาคนมาคอยบังคับเนาะ นี่ครับ โอ้โห คือแบบ เอาเรื่องมากอะมา <laughs> อย่างชอบคือหุ่นยนต์คือแบบสุดๆ แต่ว่ามันเหมือนจะเป็นผลิตได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ในแมตช์นั้น ก็อันนี้คือข้อควรระวัง แต่ว่าเราก็สามารถผลิตเพิ่มในนี้ได้นะ แต่ที่สำคัญคือทรัพยากรเราต้องมาก่อน โอ้โห กระหน่ำมาก กระหน่ำจริงๆ อีกคนอีกตัวไปไหนอ๋อตัวนี้ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าหุ่นยนต์ที่เราผลิตมาเราสามารถทำอะไรได้บ้างบางตัวสามารถปล่อยหมอกให้ได้ สามารถปล่อยหมอกออกมาปกคลุมเพื่อนได้นะครับทำให้แบบว่าศัตรูไม่เห็น ตัวเรา เขาก็จะไม่ยิงนะยิ่งเป็นหุ่นยนต์ก็คือมันจะแบบว่าไม่เห็นล็อกเป้าเราไม่ได้อะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยเนาะ ถือว่าใช้ค่อนข้างแพงอยู่
Tell us what is needed.
แต่พวกนี้มันเถิมเกินไปละ ไปยึด
Weapons ready.
ให้หมด
Yeah.
น้ำมันเรา
For armor. Nakovalnya requisition set.
เกินเบอร์มากครับ เอาน้ำมันเราไปเฉยเลย เรายึดแบบหน้าด้านๆเลยนะครับทุกคน โอเค โอ้โห ต้องรีใหม่เลย รีก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกครับที่สำคัญคือ Engineer ครับ ต้องคอยซ่อม
Friendly colors.
เดี๋ยวผมลองผลิตอันนี้ออกมาบ้างดีกว่านะครับ ผมยังไม่เคยผลิตเลยเนาะ ไอ้พวกนี้ดียังไง คือมันดีตอนที่แบบว่าเราเอาไปบุกฐานใช่ไหม ระยะการยิง missile อ่ะ มันแตกกระจายก็จริง แต่ว่ามันยิงไกลมากครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบจบเกมเลยดีกว่า น่าจะพร้อมแล้วครับ โดยส่วนใหญ่มีประมาณนี้ก็ สามารถที่จะจบไปแล้ว เกินเบอร์มากครับ เหิมเกิม โอ้โห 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 นี่ เดินเข้ามาก็ซีแข็งแข็ง โอเคครับ โดยประมาณก็ ประมาณนี้เราก็สามารถบุกฐานเขาได้แล้วเนาะ เราจะไม่เล่นให้ครบแต้ม 750 เนาะ เราจะ จบเกมโดยการไปทำลายฐานเขา ทั้งหมดนะครับ อันดับแรกเราต้องฆ่าไอ้พวกนี้ก่อน โอเค พังแล้วครับ โอ้ถ้ามันแบบว่าซูมออกมาได้มากกว่านี้ก็จะดีมาก โอ้โหใจร้ายมาก ไปมีดด้วยไปครับ โอเคเราจะไปบุกฐานเขาเลยนะครับ
Time is up. Oh, just one.
นี่ครับ เดี๋ยวดูนะ เอนจิเนียร์ถอยมานะ
All I need is coordinates. Ready.
นี่ครับ missile โหคือแบบว่าระบบการบู๊ระบบการวอร์นี่คือแบบว่าสนั่นมาก
Infantry squad lost.
อันนี้เป็นบอทระดับ ปานกลางนะครับ ยังไม่ถึงกับยาก โห คือระดับลายตึก ไม่ยั้ง
I'm here. I'm going there now.
คือโหดมากครับ หุ่นยนต์นี่คือแบบว่าถ้าเจอนี่คือต้องเอาหุ่นยนต์มาสู้นะครับ ในเกมนี้ คนยิงไม่ค่อยเข้าหรอกครับ เพราะว่าปืนมันต่างกันเนาะ โอเค คาดว่าน่าจะจบแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือ gameplay คร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมี EXP อะไรพวกนี้ให้เนาะ แต่ว่ายังไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เพราะว่าอันนี้คือยังไม่ใช่ตัวเกมที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าตัวจริงยังไม่เข้านะครับ เข้าวันที่ 1 กันยาเนาะ ก็ถ้าใครชอบ ก็ไปหาซื้อเอาได้ใน Steam นะครับ ประมาณ 1,100 บาทนะครับ ก็อันนี้คือ gameplay คร่าวๆของทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์กันไว้นะครับ หรือว่ามีความถามอะไรที่อยากจะถามผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ก็ในสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ